ก็คือคิดที่จะออกจากกาม ก็คือคิดอยู่กับอารมณ์กรรมฐานนี่แหละ เจริญพุทธานุสติ อย่างที่พี่ประกินสวดมนต์เก่งมากเลยเนี่ย หนูยังทำไม่ได้เลย แล้วก็อยู่กับสมถะภาวนากรรมฐาน อันที่ตัวเองถนัด เอาให้คล่อง เอาให้ขึ้นใจ เอาให้จิต เอาให้จิตปราศจากกิเลสนิวรณ์นะคะ แล้วก็เอ่ออัพยาปาทาวิตกก็คือเจริญเมตตา อวิหิงสาวิตกก็คือเจริญกรุณานะคะ ก็คือมีความเมตตาสงสารคนอื่น แล้วก็เมตเอ่อทั้งเมตตาก็คืออภัยบาท สงสารก็คือเจริญกรุณานะคะ มีจิตคิดสงสารคนอื่น แล้วก็ช่วยเหลือได้โดยที่ไม่เบียดเบียนตัวเรา ช่วยได้เท่าที่ช่วยได้อย่างนี้นะคะ ให้ทำเจริญกุศลวิตกสามอย่างนี้ เราเราก็ต้องถ้าเรายังไม่มั่นใจเนี่ยก็ต้องฟังธรรมต่อไปค่ะ แสดงว่าอาจจะยังจำพระธรรมไม่แม่น เกิดความไม่มั่นใจในพระพุทธศาสนา ก็ ถอยค่ะ ใส่เกียร์ถอยเข้าไป แล้วก็เริ่มไปเริ่มที่สุตตมยญาณใหม่ สั่งสมสุตตะใหม่ นะคะ ซึ่งอย่างวันนี้ที่คุยกับคุณลุงผู้การธงชัยถึงพระอาจารย์สมบัติเนี่ย คุณลุงก็พูดดีมากเลยว่า คือพระอาจารย์เนี่ยท่านเตรียมวางแผนการสอนไว้แล้วนะ อย่างเป็นระบบเลย ซึ่งคุณลุงก็ไม่นึก ไม่ได้คาดฝัน ไม่ได้วางแผนเลยว่าตั้งใจจะเรียนกันสี่ปีเนี่ย ก็คือเหมือนกับว่า กะว่าคุยสนทนากันไปกันมา แต่ปรากฏว่าเหมือนพระคือพระอาจารย์ท่านมีปัญญาแล้วท่านรู้แล้วว่า ท่านท่านหนูเดาเองอะว่าท่านรู้แล้วว่าคุณลุงอะมีปัญญาเรียนรู้เรื่องแน่ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เขียนจดหมายโต้ตอบกัน แล้วก็เจอหน้ากันสนทนาธรรม คุณลุงก็ชอบถามคำถามธรรมะอยู่แล้วอะกับพระพระที่มีความรู้เนี่ย พระอาจารย์พระอาจารย์ท่านก็คงเห็นคุณลุงแล้วแหละ เพราะคนมีปัญญามากกว่าเนี่ยก็จะต้องมองคนอื่นอะออกใช่ไหมคะ ทีนี้ท่านก็เตรียมวางแผนสอนเนี่ย ท่านก็เริ่มสตาร์ทที่ พระพุทธคุณ พระอาจารย์วางแผนเลยว่า คุณต้องรู้จักพระพุทธเจ้าก่อน ซึ่งเป็นเจ้าของพระพุทธศาสนา อันนี้เป็นเบื้องต้นนะคะ แล้วพระอาจารย์เนี่ยเน้นอยู่บ่อยๆว่า ใครใครไปเจริญวิปัสสนา เจริญไปเจริญมาแล้วแยกบุญบาปไม่ออกเลย กรรมสกตาก็ไม่มี แยกไม่ออกอะไรคือบุญอะไรคือบาป ศีลก็ไม่รู้จัก แล้วบอกว่าเจริญอนิจจังทุกขังอนัตตา จะไปเอาอนิจจังทุกขังอนัตตาโดยที่ข้ามปัญญาระดับ การรู้เรื่องกรรมและผลของกรรม ก็คือจบคือผิดไปเจริญแบบนั้นน่ะผิด อีกอย่างหนึ่งลืมพระพุทธเจ้าไปเลย มัวแต่ไปเจริญวิปัสสนา อันนี้ก็คือเรียกว่าอะไรคะ ปัญญินทรีย์มันล้ำหน้ากว่าสัตทินทรีย์ เพราะฉะนั้นพระอาจารย์เลยปลูกฝังว่า ศรัทธาต้องมาก่อน นะคะ แล้วต้องรู้จักเจ้าของพระพุทธศาสนาต้องมีความเคารพ ซึ่งตรงนี้พระอาจารย์ให้น้ำหนักมาก แล้วก็เลยเริ่มบรรยายเกี่ยวกับพระพุทธคุณ เกี่ยวกับพระพุทธเจ้า ไตรสรณคมก่อน เพราะว่าท่านพูดถูกค่ะว่า ถ้ากระโดดข้ามไปหมด ไม่เอาพระพุทธเจ้า ไม่สวดมนต์นะคะ ไม่สรรเสริญพระพุทธคุณ ไม่คิดถึงคุณพระพุทธเจ้า ไม่ถึงพระรัตนตรัย ไม่สวดอิติปิโสอะไรอย่างนี้เลยเนี่ย คือพลาดแล้วค่ะ ความเคารพไม่มี ศรัทธาไม่มี จะเอาแต่ปัญญาอย่างเดียว มันเป็นไปไม่ได้ แล้วก็กลายเป็นมานะจัดขึ้นไปอีกด้วย อย่างนี้นะคะ นี่คือ นี่คือจากที่สนทนากับคุณลุงวันนี้ แล้วก็มองเห็นว่าพระอาจารย์ท่าน ท่านสุดยอดอะ ถ้าทุกวันนี้ท่านรู้ว่ามีคนตามฟังท่านเยอะแยะมากมายเนี่ย ท่าน ท่านน่าจะมีความสุขมากว่าท่านได้บุญเยอะ ท่านทำคุณกับพระพุทธศาสนาไว้เยอะค่ะ ก็ ก็ ก็เรียนทุกท่านอย่างนี้นะคะ ว่าเรา ถ้าเราไปถึงจุดไหนแล้วเราเกิด question เกิดคำถาม เกิดความลังเลสงสัย เกิดความไม่มั่นใจเนี่ย เราต้องใส่เกียร์ถอยลงไปก่อน นะคะ แล้วก็เริ่มฟังธรรมใหม่ค่ะ สุตตมยญาณต้องดี ปริยัติศาสนาต้องดี แค่ฟังก็ได้บุญแล้ว แต่เวลาฟังเนี่ย ต้องตั้งใจฟังจริงๆว่าพระอาจารย์กำลังพูดอะไร แล้วฟังให้มากพอค่ะ ถ้าฟังไม่มากพอเนี่ย มันตกผลึกความคิดไม่ได้ มันไม่รู้อะไรเป็นอะไรจับประเด็นไม่ได้นะคะ แล้วอย่างที่ ที่บอกเนี่ยคืออยากจะเรียนทุกท่านว่า พยายามฟังพระอาจารย์ดีๆก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่าฟังท่านยัง ยังไม่แน่นพอเนี่ย เราจะแยกไม่ออกว่า อะไรคือสัมมาทิฏฐิ อะไรใครพูดถูกใครพูดผิดกันแน่ เราจะฟังใครดี เราจะเชื่อใครดี ถ้าเราฟังหลายคนเนี่ย หลายคนเนี่ย จิตเราจะเริ่มรวนละ แต่วิธีสังเกตก็คือ ถ้าอกุศลจิตเกิด แสดงว่าเราต้องหยุดค่ะ เราต้องสัมมาประธานข้อแรกต้องมาเลยว่า อกุศลที่กำลังเกิดเราต้องรีบดับค่ะ ถ้าปล่อยให้เขาเกิดต่อไป มันก็เป็น เรียกว่าสั่งสมเพิ่มพูนอกุศลน่ะ มันก็ยิ่งมีกำลังมากขึ้น เดี๋ยววันหลังก็คิดแบบนี้อีก โทสะก็เกิดอีก ถ้าตายตอนกำลังคิดแบบนี้ เราก็ไปอบาย ไม่มีใครไปกับเราเลย เราไปคนเดียว เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่มั่นใจ ก็ต้องรีบทำตอนที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเรายังดี ฟังธรรมรู้เรื่องแข็งแรงนะคะ ยังรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เพื่อบำรุงพัฒนาสมองพัฒนาเขาเรียกว่าอะไรคะ ดูแลกรรมชรูปอย่างดีพอเนี่ยนะคะ มันก็ต้อง เอ่อ ฟันก็ต้องดีนะคะ ก็ต้องรู้จักฉลาดเลือก เราดูแลสุขภาพเราดีแล้ว เราต้องรีบเร่งฟังธรรมให้มากพอค่ะ จนกระทั่งเรามั่นใจ ว่า ทางไปสุคติของเราอ่ะ คือยังไงนะ นะคะ ก็ต้องฟังแบบนี้ ต้อง ต้องฟังให้รู้เรื่องก่อนค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ถ้ายังอยู่กับพระธรรมเนี่ยก็ ถ้าอยู่ให้มากพอตายตอนตายตอนกำลังตึกพระธรรมอยู่ก็ไปสวรรค์ค่ะ แล้วได้เจอพระพุทธศาสนาอีกแน่นอน อันนี้ก็คือเป็นการพูดคุยเพื่อ เพื่อเพื่อให้ความมั่นใจกันนะคะว่า หนทางมีอยู่ พระพุทธ ศาสนามี พระธรรมมี กัลยาณมิตรมี พระไตรปิฎกก็ยังมี แต่เราใส่ความเพียรมากพอไหม เรามีศรัทธามากพอไหมนะคะ ส่วนปัญญาเนี่ยคือความเข้าใจนะคะ เหมือนเหมือนการเรียนคณิตศาสตร์ค่ะ เราต้องเข้าใจเรื่องเรื่องเบาๆก่อน หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง ก็ต้องค่อยๆไปก่อนนะคะ จนกระทั่งเราเจอโจทย์แล้วเราถึงจะแก้โจทย์เลขได้เอง ทำสมการได้เมื่อเรา เรามีความเข้าใจ ฟังฟังคนที่อธิบายถูกอะมาเยอะมากพอ ก็ก็ขอ แบ่งปันเท่านี้นะคะ ในช่วงนี้เรียนเชิญอาจารย์ประเชิญต่อค่ะ
ครับถ้าไม่มี นั่นเลยจะสนนั้นก็ขอไปที่ มหาวิปัสสนาสิบแปดข้อที่สิบเจ็ดนะครับข้อที่สิบเจ็ดละ ก็มี คำอธิบายนะครับว่าการละ ความไม่พิจารณาทบทวนด้วยปฏิสังขานุปัสสนา อันนี้ก็เป็นข้อที่สิบแปดนะครับ อันก็อธิบายว่าคำว่าปฏิสังขานุปัสสนา การตามดูด้วยการกำหนดรู้ทบทวน ได้แก่ปฏิสังขาญาณ ทำอุบายเพื่อการพ้น การละความไม่กำหนดรู้ทบทวน มีได้ด้วยปฏิสังขาญาณนั้น ปฏิสังขาญาณ ก็เป็นโดยลำดับวิปัสสนาญาณก็ลำดับที่สิบนะครับ ปฏิสังขานุปัสสนาญาณ ลำดับที่สิบซึ่งอันนี้ก็จะละการ ไม่ ไม่ทบทวนไม่ไม่พิจารณาทบทวน ครับ ซึ่งก็ ในในการละโดยองค์นั้นๆที่ท่านอธิบายในเรื่องของตทังคปหานก็ละอย่างนี้นะครับคือตรงข้าม ละการไม่พิจารณาด้วยปฏิสังขาร ปฏิสังขารญาณ หรือปฏิสังขานุปัสสนา ก็โดยศัพท์ท่านก็ใช้คำว่าการตามดูด้วยการกำหนดรู้ทบทวนนะครับ อันนี้ก็เป็นคำอธิบายที่สั้นๆใน ใน วิสุทธิมรรคนะครับ ครับเชิญสนทนาครับ
ค่ะสาธุค่ะ ตรงนี้เนี่ยเป็นวิปัสสนาญาณขั้นสูงเลยนะคะ ระดับที่ก่อนจะถึงสังขารุเบกขาญาณเนี่ยก็เป็นปฏิสังขานุปัสสนาญาณ เป็นปัญญาที่ละความไม่ทบทวน เพราะปัญญาขั้นเนี้ยเกิดการทบทวนสังขารธรรมทั้งหมดว่าอนิจจังทุกขังอนัตตานะคะ คือ ทบทวนเรื่องของอนิจจานุปัสสนาทุกขานุปัสสนาอนัตตานุปัสสนาด้วยนะคะ คือปัญญาในการตามเห็นในความไม่เที่ยง ตามเห็นว่าเขาเป็นทุกข์จริงๆนะคะ ลักษณะของเขาเนี่ยเบียดเบียนนะคะ เร่าร้อน มีปัจจัยปรุงแต่ง และมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ ทุกขาริยสัจ แล้วก็ เอ่อ อนัตตานุปัสสนา ปัญญาก็ตามเห็นว่ามันไม่ มันไม่ใช่อัตตาตัวตนนะ ทั้งหมดเลยทั้งมวลเนี่ย นี่คือปัญญาระดับสูง ต้องทบทวนทั้งอนิจจังทุกขังแล้วก็อนัตตา ดังนั้น อนิจจังเนี่ยจริงๆคือจะต้องแม่นยำก่อนด้วย รู้ได้ง่ายนะคะ เพราะว่าท่านจะเริ่ม เรื่องของอนุปัสสนาสามเนี่ย ท่านจะเริ่มที่อนิจจานุปัสสนาก่อน จึงจะเข้าใจทุกขานุปัสสนา แล้วก็จะเข้าใจอนัตตานุปัสสนา อยู่ดีๆจะมาโพร่งว่าอนัตตาอนัตตาอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีใครเข้าใจนะคะ แล้วไม่ใช่ลำดับของการเจริญปัญญาด้วย ลำดับของการเจริญปัญญาในไตรลักษณ์เนี่ยต้องเริ่มที่อนิจจังค่ะ อนิจจานุปัสสนานะคะ ซึ่งแม้ปฏิสังขานุปัสสนาญาณก็ยังทำตีรณปริญญาอยู่นะคะ เพราะว่ากำลังพิจารณาไตรลักษณะ ตีรณปริญญาก็เริ่มตั้งแต่กลาปะสัมมาสนญาณ คือวิปัสสนาญาณที่สามนะคะ อันนี้ก็มาถึงวิปัสสนาญาณลำดับที่สิบ ก็ยังพิจารณาไตรลักษณ์อยู่ก็เป็นตีรณปริญญาใน โดยนัยยะหนึ่งด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเอ่อตทังคปหาน เออเป็นปหานปริญญาอีกนัยยะหนึ่งด้วย เพราะว่าคือการ ดับกิเลสเหมือนกันนะคะ ตั้งแต่ระดับภังคานุปัสสนาญาณขึ้นมาก็เป็นการ ละกิเลสโดย เอ่อ ปริจาคะ โวสักคะนะคะ อย่างที่มีอาจารย์สุมิตาลงในรายกลุ่มวันนี้นะคะ ว่าการโวสักคะเนี่ยจะมีสองอย่างคือปริจาคะโวสักคะ กับปักขันธนะโวสักคะ แล้วก็ทั้งสองอย่างมีทั้งโลกิยะแล้วก็โลกุตระ โลกิยะ ก็คือขณะกำลังเจริญวิปัสสนา มีสังขารธรรม นามรูปเป็นอารมณ์นะคะ ส่วนโลกุตระเนี่ยก็คือขณะที่มีพระนิ นิพพานเป็นอารมณ์ของมรรคมีองค์แปดแล้วก็ของจิตแล้วก็เจตสิกที่เกิดร่วมด้วยในขณะนั้นเนี่ยบริจาคกิเลสออกไปนะคะบริจาคกิเลสออกไปขณะที่ปัญญาเกิดพิจารณาสังขารธรรมว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาพวกนี้นะคะหรือรู้ลักษณะเฉพาะเนี่ยบริจาคกิเลสแล้วกิเลสทุกตัวเนี่ยไม่เกิดเลยสละกิเลสไปแล้วนะคะก็เลยเรียกว่าเป็นโลกียะปริจาคะโวสักคะจนกระทั่งมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ก็ก็เกิดเอ่อปริจาคเขาเรียกว่าอะไรคะปริจาคะโวสักคะระดับโลกุตระ แล้วในขณะเดียวกันในขณะที่เจริญวิปัสสนานะคะจิตก็กำลังน้อมไปในพระนิพพานก็เรียกว่าเป็นการน้อมไป มี เอ่อปักขันธนะโวสักคะแบบน้อมไปในขณะที่เป็นโลกิยะนะคะเพราะขณะนั้นมีสังขารธรรมเป็นอารมณ์แต่สงเคราะห์ว่า จิตกำลังน้อมเข้าไปหาพระนิพพานมากขึ้นทุกๆระดับของวิปัสสนาญาณที่เกิดขึ้นนะคะ จนกระทั่งโลกุตระมรรคญาณเกิดขึ้นเนี่ย ก็เกิดการ สละทิ้ง วัฏสงสารนะคะ มีพระนิพพานเป็นอารมณ์โดยลักษณะแล่นไปในพระนิพพานนะคะด้วยปักขันธนะโวสักคะอันนี้ก็เป็นคำอธิบายจากพระไตรปิฎกค่ะที่อธิบายเรื่องของ วิปัสสนาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะเจริญวิปัสสนาตั้งแต่วิปัสสนาญาณที่หนึ่งจนกระทั่งถึงโลกุตระมรรคญาณเลยซึ่งเป็นวิปัสสนาญาณลำดับที่ สิบสี่นะคะโลกุตระมรรคเนี่ยเป็นสิบสี่โลกุตระผลสิบห้าปัจเจเวคขณะญาณเป็นวิปัสสนาญาณที่สิบหกค่ะ ในช่วงนี้ท่านใดอยากจะสนทนาอะไรเพิ่มเติมเชิญพี่ภาคินค่ะ
ปฏิสังขายาน ญาณที่พิจารณานามรูปโดยพระไตรลักษณ์อีกครั้ง หมายความว่าช่วงแรกเนี่ยเราเราพิจารณามาทีหนึ่งแล้วตอนสัมมสนญาณ ทีนี้ ตอนนี้ก็มาอีกครั้งหนึ่ง เหตุที่ต้องมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือ เพราะว่า ตอนนั้นน่ะตอนวิปัสสนาญาณที่สามสัมมสนญาณ มันยังไม่ผ่านวิปัสสนูปกิเลส ทีนี้ พอถึงตอนเนี้ยปฏิสังขายาพิจารณาไตรลักษณ์ครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็คือเป็นครั้งที่ละเอียดและกว้าง ลึก พร้อมที่จะไปสู่สังขารุเบกขาญาณ ที่เป็นการวางเฉยในนามรูป ทีนี้เออสงสงสัยนิดหนึ่งเออศึกษากันมาอย่างว่า เออหลังจากที่ พระอริยบุคคลลำดับต่อไปเนี่ย พระสกทาคามีพระอนาคามีเนี่ย ก็ต้องมาเริ่มต้นตรงญาณไหนอีกทีนะเอ๊ะเคยศึกษากันมายัง ว่าจะท่านจะอีกถ้าจะเป็นพระอริยบุคคลชั้นสูงขึ้นไปเนี่ย ท่านต้องมาเริ่มตรงไหนอีกที จะจำได้ไหมหรือหรือเรียนหรือยังหรือยังไม่ได้เรียนผมไม่ค่อยแน่ใจ ท่านเริ่มที่ต้องเริ่มอุทยพยญาณหรือเปล่าหรือว่าเริ่มที่พังคา พังคญาณ จะมาเชิญจำได้ไหม หรือคุณหมอ
ค่ะก็
ที่สงสัยขึ้นมา
เราสนทนากันไปแล้วค่ะ เรียนไปแล้วว่าพระอริยบุคคลจะไม่เกิดวิปัสสนูปกิเลส เพราะฉะนั้นท่านจะเริ่มที่พลวะอุทยพยญาณค่ะ แล้วก็เมื่อกี้ที่พี่ภคินบอกว่า เอ่อ ไตรลักษณ์เนี่ยพิจารณาครั้งแรกที่กลาปะสัมมสนญาณ และพิจารณาครั้งที่สองที่ปฏิสังขานุปัสสนาญาณ ไม่ใช่นะคะ ทุกๆระ ดับวิปัสสนาญาณตั้งแต่กลาปะสัมมสนญาณขึ้นมา ทุกวิปัสสนาญาณเลย มีไตรลักษณะเป็นอารมณ์ทั้งหมด เพียงแต่ว่าจะเน้นอะไรตรงไหนมากน้อยต่างกัน
ชื่อเขาไง
หรือว่ามีรายละเอียดเพิ่มเติม
ชื่อเขาพูด
แค่นั้นเอง
ชื่อเขาปฏิสังขานุปัสสนาเนี่ย ทบทวนอีกครั้งหนึ่งก็ทบทวนไตรลักษณ์นั่นแหละแต่ครั้งนี้ก็จะละเอียดเนี่ยอย่างที่เราเรียนกันมา ความหมายคือไอ้ไตรลักษณ์เนี่ยมันมาเรื่อยๆอยู่แล้ว
อ๋อ
พิจารณาทั้งครั้งก่อนไตรวิปัสสนาญาณก็
อ๋อเมื่อกี้หนูหนูหนูฟัง อ๋อ หนูฟังพี่บาคินเหมือนกับ
ชื่อเขา
เหมือนกับจะว่า เอ่อ รู้จักไตรลักษณ์ที่วิปัสสนาญาณที่สาม แล้วก็มาเจออีกครั้งหนึ่ง
ใช่
มาพิจารณาไตรลักษณ์อีกทีหนึ่งที่ปฏิสังขาวิปัสสนาญาณที่สิบ ไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมคะ ก็คือ ตีรณปริญญาเนี่ยทำมาโดยตลอดนะคะ ทุกวิปัสสนาญาณตั้งแต่สามขึ้นมาเลย
อืม พิจารณาเรื่อยๆ
สามสี่ห้าหกเนี่ยเป็นตีรณปริญญาใช่ ค่ะ
อืมนะโอเค
งั้นโอเคค่ะ เข้าใจตรงกัน เชิญอาจารย์เชิญต่อค่ะ
วิปัสสนาข้อสิบแปดเลยนะครับ ข้อสิบแปดคือ ละความยึดมั่นด้วยความผูกพันด้วยวิวัตตานุปัสสนา อธิบายว่าคำว่าวิวัตตานุปัสสนา การตามเห็นเนืองๆด้วยจิตถอยกลับ ได้แก่สังขารุเปกขาญาณและอนุโลมญาณ ก็ได้กล่าวไว้ แล้วว่าในเวลานั้นจิตของโยคีนั้นก็ถอยกลับ หวนกลับวกกลับจากสังขารทั้งปวง เหมือน หยดน้ำในใบบัว ซึ่งขอบงอนิดๆ เพราะฉะนั้น การละความยึดมั่นด้วยความผูกพันจึงมีได้ด้วยวิวัตตานุปัสสนานั้น อธิบายว่าการละ ความยึดมั่นด้วยกิเลสมีกามสังโยคะเป็นต้น มีได้ด้วยความ ไม่เป็นไปของกิเลส อันนี้ก็คือเป็นเป็นการอธิบายในมหาวิปัสสนาข้อสุดท้ายนะครับ คือ ก็ ก็คือการ การละความยึดมั่นความผูกพันด้วยนะครับโดยวิวัฏฏานุปัสสนา ซึ่งท่านก็อธิบายว่าเป็นชื่อของ สังขารุเปกขาญาณและก็อนุโลมญาณ ก็เป็นวิปัสสนาญาณลำดับที่สิบเอ็ดกับสิบสองนะครับ ที่ เรียกว่าเป็นขั้นสูงนะครับก็จะใกล้จะมรรคแล้วเนี่ยก็จะมีแค่โคตรภูแล้วก็มรรคแล้ว เพราะนั้นปัญญาขั้นนี้นะครับก็ เรียกว่า ท่านใช้คำว่าถอยกลับหวนกลับวกกลับจากสังขารก็คือจะออกอย่างเดียวแล้วนะครับเพราะเป็นวิปัสสนาญาณขั้นสูงที่ เห็น เรียกว่า มีการ เห็นโทษเห็นภัยของ ของสังขารนี่เต็มที่แล้วนะครับแล้วก็ใคร่ที่จะออกเต็มที่แล้ว แล้วก็มีการน้อมไป ใน นิโรธาคือนิพพานตั้งแต่ อาทีนวญาณแล้วนะครับมีการ เปรียบเทียบด้วย ด้วยอนุมานนะครับที่ตรงข้ามกับสังขารมันก็จะมี มี ความ มีการเปรียบเทียบด้วย ส่วนหนึ่งก็ด้วยสุตตมยญาณนะครับที่จะ มีการศึกษาในเรื่องของคุณของ การออกหรือคุณของการพ้นจาก สังขารที่มีทุกโทษภัยประการต่างๆนี่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงตรงมหาวิปัสสนาในข้อสิบแปดเนี่ยก็ ก็ เป็นการ กล่าวถึงการ การละความยึดมั่นและความผูกพันนะครับคือท่านใช้คำวิวัฏฏานุปัสสนาแต่เป็นชื่อของ วิปัสสนาญาณ สองขั้นนะครับคือขั้นที่สิบเอ็ดกับสิบสองนะครับ ครับเชิญสนทนาครับ
สาธุค่ะ ตรงนี้ก็มีความไพเราะอย่างยิ่งเลยนะคะ ก็คือจริงๆแล้วการเจริญวิปัสสนาเนี่ยเป็นการทำปริญญาในสังขารธรรมทั้งหมดเพื่อการปล่อยนะคะ เพื่อการ ปล่อยมือนั่นเองนะคะ ปล่อยวาง ปล่อยมือทิ้งนะคะ ทิ้งคือไม่เอาแล้ว ไม่ยึดมั่นแล้ว เพราะว่าพวกนี้มีทุกข์มีโทษโดยประการต่างๆนะคะ ปัญญาก็แก่กล้า มากขึ้น เรียกว่าเป็นการอบรมปัญญินทรีย์ตามลำดับขั้นนั่นเองนะคะ ซึ่งพระอาจารย์สมบัติท่านก็แทรกหลักการเจริญอบรมอินทรีย์ห้าทั้งหมดเลยเนี่ยในแต่ละระดับวิปัสสนาญาณเนี่ยเป็นการอบรมอินทรีย์ทั้งหมดนะคะ ว่าจะต้องทำให้ต่อเนื่องทำอย่างมีความสุขนะคะ โดยไม่อะไรในชีวิตต่างๆ ว่าไม่สนใจและทางโลกมันเอ่ออาจจะเกิดความเสียหายทางโลกบ้าง แต่ก็คือจะเอาปัญญานะคะ ต้องการบรรลุธรรมมากกว่า ก็ ก็จะเหมาะกับคนแบบนี้นะคะ แล้วก็จะต้องทำแบบเอาจริงเอาจัง ถ้าไม่เอาจริงเอาจังก็คือก็ได้ธรรมะแบบไม่จริงไม่จัง ก็เหตุก็สมควรกับผลนั่นเองนะคะ ทีนี้วิวัตานุปัสสนาญาณก็คือเป็นวิปัสสนาญาณขั้นสูงก็เรียกว่า จิตใจเนี่ยไม่อยากไปคิดถึงสังขารธรรมทั้งหมดแล้ว ก็จะเอ่อแสวงหาพระนิพพานอย่างเดียวนะคะ จะเป็นแบบนั้น นี้เป็น ลักษณะคำอธิบาย เอ่อสังขารุเบกขาญาณกับอนุโลมญาณซึ่งเป็นสองญาณสุดท้ายที่อยู่ติดกันนะคะ แล้วต่อไปก็สเต็ปปัญญาขั้นถัดไปก็จะมีพระนิพพานเป็นอารมณ์แล้วคือโคตรภูญาณนั่นเองค่ะ ก็ตรงนี้หนูก็แบ่งปันเท่านี้นะคะ ใกล้หมดเวลาแล้วไม่ทราบจะมีท่านใดอยากจะสนทนาอะไรไหมคะ เรียนเชิญได้นะคะ กราบ เอ่อนมัสการพระคุณเจ้าสนทนาได้ค่ะ เอ่อ ถ้าไม่มีก็ น่าจะหมดเวลามันเหลืออีกสองนาที สองนาทีก็สนทนาได้นะคะ หรืออาจารย์ประเชิญจะจะเข้าเรื่องอะไรไหมคะ วันถัดไปยังมีหัวข้อสนทนาไหมคะอาจารย์ประเชิญจบหรือยังไม่ทราบ
จะมีปหานะที่สามสมุจเฉทปหาน ก็คงไม่ทันนะครับ แล้วก็จะมีสัจจิกิริยา ก็ภาวนา คือในในกิจในสี่นะครับเราก็เพิ่งสนทนาไปสองนั่นเอง สองก็ยังไม่จบดีด้วยครับ
อ๋อค่ะ ก็แสดงว่ายังยังมี หัวข้อที่เป็นอาหารของปัญญาของเราอีก อีกเอ่อหลายหน้าเลยทีเดียว นี่คือ เอ่อ ความรู้ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคนะคะ ถ้าเราไม่มาสนทนาธรรมกัน เราคงไปนั่งอ่านเองเนี่ย มันก็จะไม่รู้เรื่องนะคะ แล้วก็ เอ่อ ทำให้เราไม่ได้อ่านต่อไป แต่การที่เราได้นำในส่วนตรงนี้มาอ่านเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีมากเลย แล้วก็ เราแบ่งปันเพื่อนๆทางโลกโซเชียลด้วยนะคะ ให้ให้มาศึกษา วิสุทธิมรรค สามารถไปเปิดตรวจสอบได้ว่าที่เราพูดกันคุยกันเนี่ยอยู่ในวิสุทธิมรรค ถ้าท่านไปอ่านคัมภีร์วิสุทธิมรรคในส่วนตรงนี้ซ้ำอีกรอบหนึ่ง หรือดูไปพร้อมๆกับที่เรากำลังสนทนา ก็จะเอื้อประโยชน์ให้กับความเข้าใจ ให้ปัญญาเนี่ยเจริญเติบโตมากขึ้นนะคะ แล้วก็พอวันที่บรรลุธรรมเนี่ยเราก็จะประจักษ์แจ้งตามที่คัมภีร์ท่านเขียน เพราะว่าคัมภีร์นั้น เอ่อเขียนโดยปัญญาของพระอรหันต์นะคะ ถ่ายทอดกันมาสู่จนชนรุ่นหลังอย่างมาถึงยุคของพวกเรา ก็ถือว่าพวกเรามีบุญมากค่ะ ทุกท่านเลยที่ได้ยินได้ฟังนะคะ ก็กราบอนุโมทนา ทั้งสิบสองท่านนะคะ ขอปิดรายการวันนี้เชิญพี่ภกินนำสวดมนต์ด้วยค่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุสาธุสาธุอนุโมทนาทุกท่านด้วยครับ